อัตตาหิอัตตโนนาโถครับบาดนี้ เอา เบิ่งเอาครับนี่ทีมงานเฮาครับ วิธีหาฟืนครับนี่ เอาอัน มือตักบ่ได้ เอามาเบิ่งกันครับบาดนี้ เอาปึ๊บ เอา แน่นอนบอย FC บาดนี้ <laughs> เอาตักขึ้นแล้วครับคุณบาดนี้ โอ้โอ้โอ้โตโตโต เอา ยามค่ำค่ำครับ กับเช้าเนาะครับแลงค่ำค่ำหนาวหนาวครับบาดนี้ เอาโซเฟอร์แมคโครกะ หาฟืนครับ อะไรก็ได้ฟืนคือกัน <laughs> แมคโครก็ถือได้หลายกว่านี่ เอา อากาศเย็นๆครับ ช่วงยามมื้อแลง กับทีมงานเฮาครับบาดนี้ เอามาเบิ่งกัน งานนั้น ขุดทอยสระครับ เอาเฮามาไกลนะครับมื้อนี้ มาไกลหลายครับไกล มาอันอีกอำเภอหนึ่งครับพอได้อยู่รอบ้านเจ้าของครับบาดนี้ มาเอาให้เบิ่งครับ ขุดสาค่อยเอาไปทิมพุ่นครับพุ่นหนารถปิกอัพพุ่นเด้อ เอาให้เบิ่งครับพุ่นนะหิน พุ่นนะครับพุ่น โอ้เสือบาดนี้โอ้ยตายฮะ เอานี่ครับนี่ โคตรพ่อโคตรแม่หินครับบาดนี้ <laughs> ว่าเป็นหินธรรมดาเอา งัดไงใส่สวยบ่ได้ถ่ายตอนงัดไงขึ้นมาให้เบิ่ง เอาครับนี่ปากท่อครับนี่ เอาก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่า สา มีแต่หินก้อนครับ ก็รู้สึกว่าขุดยากๆในจังหน่อยครับบาดนี้ เอาให้เบิ่งครับบาดนี้ ครับยามมื้อแลงครับ ก่อนสิจอดครับ ไปบอกโชเฟอร์แมคโครขึ้นให้เพิ่นอีกจักหน่อยครับ ส่วนทางนี้มันอยากต่ำจักหน่อย มาเบิ่งครับ อันฝังหินครับ มีหินก้อนหินอันนี้ครับ มีการฝังหอกฝังหินพร้อม ส่วนทางนี้เอาขึ้นอีกจักหน่อยได้บ่ เพราะว่าทางนั้นมันสูงอะนะ ให้มันจังซี่นะ เอาตักขึ้นมา ฮะ เออ ต่ำอยู่ดอก เอาขึ้นมันสูงๆ จักหน่อย ให้ไปรับกับตัวพุ้นละ เอาขึ้นตัวสูงนี่ขึ้นมาโลด เอา ตะวัน ตะเว็นสิตกดิน เขาเอิ้นตะเว็นหยังล่ะ โพเพบอกคือหยังนี่ <laughs> เอาครับ สิใกล้แล้วเด้ เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว เอา เบิ่งครับ รถแก่มากเลย มีแต่สุดยอดครับ สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่หิน เอานี่ครับ เอาให้เบิ่งครับ เห็นหินครับ เห็นหิน เห็นหินแบบนี้กะ เฮาอัน มีว่าประสบการณ์สู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับ เคยไปนั่งขับรถกับหมู่ครับ ไปรับอันนั้น พระชื่อดังครับ คนแถวทางอำเภอบ้านดุงครับ <laughs> เพิ่นละเว้าว่า เพิ่นนั่นเว้าเป็นปริศนาธรรม ปริศนาการทำมาหาเงินนี่แหละครับ ของแต่ละบุคคลมันบ่คือกัน บ่คือแนวใด เฒ่าแก่โชคชยากรแห่งปัญญาด้อยปัญญาอยู่ <laughs> เพิ่นละว่าหมู่เจ้ามีรถแมคโครนั่น หมู่เจ้าคือบ่หาหินก้อนมาถากขายว่าซั่น โอ้ ก็คิดอยู่ครับ คิดอยู่ว่าเฮาสิถากแบบใด แต่ว่าคำเว้าที่เพิ่นให้มานะครับ ถือว่าสุดยอดครับ เพราะว่าหินก้อนนี่บ่มีคนต้องการครับ เฮ็ดแบบใดคนจั่งสิต้องการ ก็คือแปรรูปครับ แปรรูปให้มันเป็นนั่น ให้มันเป็นอิฐ คล้ายๆ อิฐบล็อกครับ ถากเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ประมาณเท่านั้น คูณเท่านั้น ยาวเท่านั้น ขายก้อนละส่ำนั้นส่ำนั้นครับ บาดนี้เพิ่นว่าอีก หม่องไหนมันเลิกๆ หั่น ให้หมู่เจ้าอั่นไปเหมาถม ก็อย่าเอา อย่าเหมาแพงเพิ่นว่า <laughs> เฮาก็เอาหินไปถากครับ แก่หิน แก่หินไปถากลาวว่า คันเฮ็ดได้นี่ ผมก็คิดว่าสิบ่มีปัญหาครับ คันเฮ็ดได้ แต่ว่ามันต้องศึกษาครับว่าเฮาสิเอาหยังถากหิน มันเป็นหินก้อนเส้า หินบ่ก้อนบักใหญ่นี่ครับนี่ มีแต่หินนะครับนี่ บ่แม่นหินทรายเด้ บ่แม่นหินนี่ มีแต่หินคักๆ ครับนี่ เอาขุด มีแต่แนวเดียวครับ ไต่ลงไปก็สิเป็นดินดากปนดินตามาแหน่นิดนึงครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับนี่ เอา ลุยงานโหดๆ คือเก่าครับ เจ้า SM เฮาก็ได้ เอาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาได้เด้อครับ โดนๆ ลงคลิปเทื่อนึงก็ได้ แต่ว่าก็น่าสนใจครับ พระอาจารย์เพิ่นเว้านี่ <laughs> เฮ็ดจั่งใด ของที่คนบ่ต้องการ สิเฮ็ดให้มันมีราคา ได้ขายก้อนละ 30 บาทได้ครับ น่าสนใจครับ น่าสนใจ สมัยแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเอาอัน เพิ่นนั่นนะครับ เพิ่นนั่น ใส่มีด ใส่มีดเก่าขวานเก่าครับ ถากเทื่อละก้อนครับ เห็นเพิ่นเอาลงไปเฮ็ดใส่น้ำสาง น้ำสางคือบ่อน้ำครับ บ่อน้ำ แต่เดินคันแถวบ้านนอกก็สางแซงครับ สางแซง ก็สิประมาณ คือชาวบ้านแต่เก่าเขาสิกินบ่อน้ำครับ กินน้ำบ่อ เขาเห็นอัน เพิ่นเอาหิน หินนี่ครับ หินก้อนหินหยังนี่ถากนี่ดิ หินแม่ลังนี่ล่ะ ถากไปเรียงกัน ผู้เฒ่าโบราณครับ เพิ่นเก่ง บาดนี้มายุคคู่มือนี่ครับนี่บ่ฮู้จักว่า นี่ครับนี่ บ่ฮู้จักว่าเขาเอาหยังถากครับนี่ นี่ครับ อยู่ในบริเวณนี่ อันที่เหลียวเห็นอยู่นี่ เอานี่ครับนี่ ที่เหลียวเห็นอยู่นี่ นี่ ถ้าแม่นเฮ็ดได้คือเพิ่นว่านี่ครับนี่ มูลค่าบ่หลุด 30,000 บาทครับนี่ ก้อนใหญ่ถากใหญ่ครับ ถากกลมๆครับ ถากกลมๆให้เป็นรูป คือลูกฟุตบอลนี่ครับ ขายไปอีกในราคาหนึ่ง ให้เขาไปจัดสวนแต่งสวน ว่าเข้าไปครับ มันก็สิได้เป็นมูลค่าเพิ่มของการทำงานครับ อันนี้ไทบ้านเพิ่นบ่อยากได้แล้วครับ นี่มันอันโคกกะโนโคกเค้ก <laughs> พู้นน่ะ เอาขนาดขุดขึ้นนะครับนี่ เบิ่งเอาโลดนี่ มีแต่แม่ลังล้วนๆครับบาดนี้ เอา เพิ่นให้ข้อคิดมาล่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเฮ็ดได้ครับ แต่ว่าก็ โอ้ ปัญญาคือด้อยแท้เนาะครับเนาะ <laughs> ต้องหาวิธีครับ ศึกษาในยูทูบเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกับขี้ดินขี้ดอนก็ได้ เอา งานทอยปากบ่อครับ ใกล้ๆ เขาเอิ้นงานปากบ่อบ่ จั่งซี้ แถวบ้านเฮาเอิ้นงานทอยครับนี่ เอามาไกลครับ ต่างอำเภอมื้อนี้ อยู่กลางโคกกลางป่าครับ เอาดินเพิ่น ถมดินเพิ่นในระยะอัน เอ้า ผู้ปากเป็นก็สิ 50 เมตรครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ เอาพุ้นนะครับพุ้น เอ้ย ปีนี้ครับพุ้นนะ มีแต่ก้อนบิ๊กๆ เอาเงินแสนอย่าได้ขาดบ้านครับ เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋า ให้โชคให้หมานครับ เข้ามาเบิ่งทีหลอกทีหลังกะฝากกดติดตาม <laughs> ให้เป็นกำลังใจครับ กับทีมงานเฮา แม่นสิโดนๆลงคลิปเทื่อนึงกะ โอ้ย มันยากครับ มันยากถึงขับรถเอง โซเฟอร์เพิ่นบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ เอาอยู่ดีมีแฮงครับ ลำลากันไปครับ กับเจ้าเอเดมครับ วินัย ไกรบุตรคือเก่า เช่นเคยครับ สำบายดีครับผม